นะครับดูน้ำหวานก่อนอ๋ออ่ะ เก็บก่อนครับ บอกเลยว่าน้ำหวานล้วนๆนะครับไม่มีตัวอ่อนนะครับ โอ้ ฉีก สวัสดีครับสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พาทำอะไรครับ ก็ดูนะครับนี่ครับ บึมบัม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  อยู่ข้างๆเลยครับ ไปเดี๋ยว ขุดกันเลยครับผมไปลุยๆ โอ้โห หวานแดงเลย แกครับ นี่ครับขุดผิดสูตรซะหน่อยโอ้ยน้ำหวานนี่แดงๆเลยครับแก่ครับรังนี้ น้ำหวานแบบนี้เก็บได้นานครับผมเดี๋ยว ลุยกันครับผม ขุดตากแดดโคตรร้อนเลยครับ โอ้โหสุดยอด นี่นะครับ ดูครับผมเนี่ยข้างบนเนี่ยน้ำหวานนะครับ เนี่ยล้วนๆเลย แต่มันก็จะเป็นดินหน่อยเดี๋ยวเราไปกองกันนะครับ ออกก็หายไม่อันนี้ไม่ขายนะครับบอกเลยไม่ได้ขายนะครับ จะเก็บไว้กินเองนะครับผม มา นี่เศษที่หล่นนะครับ เก็บไว้เองนะครับไม่ขายนะครับ เราก็บอกกันเลยว่าเราไม่ขาย เพราะมันเป็นดินนะครับถามว่าสะอาดไหมดินที่นี่ก็สะอาดนะครับแต่ว่า เราไม่ขายนะครับ เดี๋ยวขอ ยกขึ้นดูครับว่ามีตัวอ่อนกันไหม น่าจะมีเหมือนกันนะ ดูหักมานะครับดูน้ำหวาน แกนะครับผมโอ้โหทำยานี่สุดยอดเลยเนี่ย เก็บไว้ก่อน ก็ยังว่า โอ้ยก้อนนี้ ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ดูก้อนนี้ของเราก่อน จะออกได้ไหม นี่ครับน้ำหวาน ยังแกะไม่ออกนะครับ โอ้โหดูก้อนนี้สิครับ น้ำหวานล้วนๆครับผม นี่ครับผม เดี๋ยว มีแต่น้ำหวานเลย มาดูก้อนใหญ่ของเรา โอ้โห น้ำหวานครึ่งลัง ตัวอ่อนครึ่งลัง เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มาลุ้นแผ่นถัดไปกัน โอ้ น้ำหวาน คือรังก็น่าจะอยู่แต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมรังนี้ นะครับดูน้ำหวานก่อนอ๋ออ่ะ เก็บก่อนครับ อันนี้โซนด้านล่างครับเป็นดิน แยกไปโน่น ไม่เอา หลังข้างบน นี่ครับสวยๆเลย แผ่นนี้จะไม่มีตัวอ่อนแล้วนะครับจะมีแต่น้ำหวานแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่มีตัวอ่อนแล้วนะครับ น้ำหวานล้วนๆนะครับตัวนี้ครับผม แกนะครับ ไม่มีตัวอ่อนแล้ว เป็นดินนะครับไม่ได้ขายนะครับบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมสกปรกอีก ผมไม่ได้ขายนะครับ ถ้ารังสะอาดจะขาย ครับ บอกเลยว่าน้ำหวานล้วนๆนะครับไม่มีตัวอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกก่อน นะครับจะหักให้ดู นี่ครับน้ำหวานล้วนๆนะครับ หักลำบาก ลุยกันต่อ นี่ครับ น้ำหวานนะครับ ไม่ใช่ตัวอ่อนนะ นี่ก้อนเล็กนะครับ เล็กแต่ไรแต่มีคุณภาพนะครับ นี่ครับ มีแต่น้ำหวานนะครับ ดูก้อนใหญ่ของเรา มีแต่น้ำหวานนะครับไม่มีตัวอ่อนนะครับ ครับ สุดยอดจริงๆรังนี้ อันนี้มีตัวอ่อนนะครับเดี๋ยวแยกนะครับผม เราต้องติ๊ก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 เขานะครับเพราะว่าให้เขาขยับตัวหนีนะครับนี่ครับ เขาก็จะไม่ต่อยเรานะครับผม ตัดครับ ค่อยดึงออกมา โอ้ ฉีก หลังนี้นิ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูก้อนนี้ ดูก้อนนี้กันครับ โอ้ยเอาเล็กก่อน จะหักแล้วครับน้ำหวานมัน หนักเกิน นี่ครับ โอ้โหน้ำหวานล้วนๆนะครับ นี่นะครับน้ำหวานล้วนๆนะครับ เต็มถุงแล้ว นี่ครับก้อนน้ำหวาน โอ้ย แจ๋วเลย ได้1ถุงนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนตัวอ่อนจะเอาไปให้คนแก่นะครับผมมันยังกินได้อยู่นะครับ ส่วนด้านใน หมดครับเดี๋ยวตัวที่เขาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ย้ายหนีไปหาที่อยู่ใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะ อีกวันหนึ่งผมก็จะมาถมนะครับข้างเสานะครับผมโอเค ไปเจอกันใหม่ครับผมตอน กองนะครับ ครับ ก็มา มัดผ้านะครับ ห้อยลงหม้อแบบนี้เลย นะครับให้เขาหยดเองนะครับ ช้าๆนะครับ ผ้าก็เป็น ผ้าหนานะครับ นี่ครับผ้าก็เป็นผ้าหนาๆนะครับ ทีๆเลยนะครับ ก็ให้เขาหยดลงช้าๆทีละหยดสองหยด ไปเรื่อยๆครับผม